อินอิน intro อินอิน intro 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 intro คำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อสนองความต้องการของผู้จัดทำและคลายเครียดเนื้อหาภายในคลิปมีทั้งสาระและไม่มีสาระขึ้นอยู่กับผู้รับชมว่าจะหาเจอมันหรือไม่ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดีตีแดงหรือพวกโลกสวย เวลารับชมคลิปต้องชมในห้องที่สว่างและอยู่ห่างจากจอคอมระยะที่เหมาะสมทำไม
Good idea. It'll be safer if you keep indoors as much as possible.
Maybe we can even catch our breath.
Didn't you hear me say we have to hurry?
โอ้สะดุดศพอีกแล้ว ตัวนี้ต้องลุกแน่ผมเดานะ ต้องติดฉากก่อน นะ เล่นอะไรวะฮะยุ่งกับเด็กครัวเหรอ ไป
The Navy submarine went missing on the 26th of this month at 11:27 p.m. However, a final
ครอบครัวสุขสันต์นั่งดูทีวีแต่แม่งไม่มองทีวีกันเลย ขอจะพาดผ่านหน่อยนะครับ โดนทิ้งไว้นี่ไม่ไปดูทีวีกับเพื่อนเหรอจ้า
Damn it, it's locked.
มันก็ล็อกทุกทีแหละไม่มีอินดี้บ้างวะ ใช่หนังสยองขวัญอีกแล้วเก็บกุญแจ เดี๋ยว ย้อนอย่าไปจับขาอ่อนเขานะ แน่แน่ซบไหลเอ้ยซบตักดิ ฟันสวยฟันสวยเป็นอ้าวไม่ตายรีบยิงไปหน่อย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยน่ะช่วยดิโอ้ยใจมาก ในฉากของส่วนตรงนี้ครับเราจะได้ลูกซองนะครับจากตรงไหนสักที่นะครับจะอยู่แน่ตรงนี้มั้ง แต่เนื่องจากผมเล่นผ่านไปแล้วครับผมเลยมีละ ไม่ซีเรียส ไม่ต้องยิงมันก็ได้เป็นกระสุน นะครับเจอผีตัวใหม่แล้วครับ ซอมบี้ตัวใหม่ ซอมบี้คางคกครับผมตั้งชื่อกันดีกว่าเรียกง่ายดี จะไปไหน
That scream.
รีบไปรีบไปรีบไป
It's like nails on a chalkboard.
เออหัวแบบไป โอ้ยแสบหู ใช้ลูกซองได้ให้มายิงเอา ยิงเอา ผมจะโอ้ยโอ้ย อะไรตกใส่หัวกูวะ เออ เกมนี้จะดีมากนะครับเพิ่มระบบการปิดประตูนะครับ จะได้ไม่ต้องเจอผีเยอะครับ ไอ้ซอมบี้เยอะครับ
Roger.
Elena.
You got it.
เอลีน่ามาเลยครับเดี๋ยวผม ส่งคุณไป
Come on. Up and over.
ชวบ นะแล้วงานก็งอกที่กู ไม่ต้องออกมา เร็วจ้าเร็วจ้า ผีทยอยหาเราแล้วจ้า เปิดแล้วเหรอ แต่มึงดูเส้นทางกูหน่อย ผีลอยขึ้นมาเต็มแล้วเนี่ย โอเคไปกันดีกว่าครับ โอ้ลืมเก็บกล่องใช่แล้วครับเหรียญเราเก็บละลืม ไม่ต้องห่วงครับพระเอกกำลังไป ช่วย
Survivor, come on. We have to help him.
ผู้รอด ชีวิต ตามผมมาผมมาช่วยแล้ว อ้าวเฟียงใส่ใครวะนั่นน่ะ
Animal freaks! Where the hell are they coming from?
เออ
Shoot out.
เออ
You kidding me? I don't need you slowing me down. Get done.
เอาอีกแล้ว ครับผีตึกอ่าง
Keep your target before shooting. Who made you the leader? Forget it. He'll just get you killed.
เอาแล้วนะครับฝ่าไฟแดงมาอีกแล้ว
What the hell?
Someone shoot the gas! We can blow these things to kingdom come!
ใครสักคนต้องยิงจุดถังน้ำมันนะครับ เอ้ยยิง ถังอะไรยิงจุดน้ำมันรั่วนะ ทำไทยเอ้ยทำลายทรัพย์สินของรัฐบาลอีกแล้วครับ
Hey, come on! It's safer here! There's a gun shop up ahead.
ตาม มาเราเจอที่ ปลอดภัยแล้ว
We can rearm there.
ลีออนจะปวดขี้ อีกแล้ว
Probably find more people there too.
อ้าวกินสเม็ดเลย หายปวดขี้ทันใด
What do you think?
จะอมโบตัน จะ สีฟันคอเกต
I don't see any other options.
เออเออเร็วสิเฮลิน่าช้าเราเนี่ยเดากำแพงล้อเนี่ย
Hey! Is anyone here?
Yeah, me! I'm holed up on the second floor. Beat it!
Come on, man! Open up! You gotta let us in!
Forget it! Those things are crawling all over my shop! So unless you want to get rid of them, this door stays closed!
Who does he think we are? Exterminators?
เช็คพอยแล้ว ไปดูฟากนู้นนั่นก่อนครับมีตัวอะไรโผล่มายัง ทางนู้นยังไม่มีครับ
Take my hand!
เร็วเด้ยมึงเห็นไหมผีมันแห่เข้ามาแล้วเนี่ย
Are you okay?
เฮ้ยไอ้ตำรวจมึงเกะกะกูมากเลย
Crazy? Spare the heroics! They're blowing us down anyway!
เอ อ
What's the matter with you? She's your girlfriend, isn't she?
เวน มันจากไหนวะเนี่ยเจอแล้ว เรามาตายข้างในเยี่ยม เอาละครับ เข้าทางนี้ยัง อ๋อทางนี้เริ่มมาแล้วครับ
Shit, my gun's jammed. Give me your gun.
ดูครับดูความเห็นแก่ตัวของ
You idiots can fight it out if you want.
ไอตัวประกอบตัวนี้ครับ
I'm getting the hell out of here.
โอเคเคลียร์ โอ้เจริญพรแล้วมึงโยม
No! Stay back! Get the hell away from me! No!
อ้าวโดนซอมบี้กลายพันธุ์กัดไปอีกแล้วครับ เฮ้ยยัดแม่งตกใจหมดเข้ามาแล้ววะ ผมจัดการครับ เออ เยียบเสนาจัดการแล้ว เออ เออ เออติดกำแพงไป โอ้ยมาจากไหนวะ โอ้ย ชมกำแพงต่อไป หมดละหมดละ เรารอขึ้นไปข้างบนครับ รอเขาเปิดระบบ
Hey!
security
Pretty quiet down there.
ของเขาอะไรสักอย่างอะไรครับ
You guys still breathing?
ช้าจังเลยไอ้แก่เนี่ย
For the time being, door's clear. You want to let us in now?
All right. Get your asses up here before I change my mind.
โอเคครับ ดูเหมือนจะปลอดภัยครับเดี๋ยวไปชั้น2ก็ยังมีมาตามมาต่อครับเนี่ย
Come on! Get up here!
ไปครับตามอาเจ็กเข้าไป
Nice work down there. Good news is, I got some folks coming for me in a bus.
ของเต็มอีก แล้ว
Any minute now. If we can make it on board, it's a straight shot to Tall Oaks Cathedral. People are evacuating there. Heard it on the radio. But that's a big if. It's a shitstorm out there.
ผมอยากได้ยามากเลยครับ แต่ของผมเยอะมากเลย
We ain't waiting for any stragglers.
เดี๋ยวเอาไหนทิ้งดีเนี่ย
Yo! Japanese dude!
เช็คสภาพ กระสุน ครับ
Get the shutter! Fucking the gate!
เก็บไม่ได้เดี๋ยวเนี่ย อีกสักนัดหนึ่งก็แม็กนัมอ่ะ โอเคครับ เก็บไปละ ผสมยา เก็บเรียบร้อย เดี๋ยวนะ โอ้ย ตัวเฮียมาข้างในแล้ว โอ้สีเยอะมากครับ ตอนนี้ นาทีชีวิต นาทีฉุกเฉินครับ นาทีฉุกเฉิน ยากไงไม่ให้หมดเลยแหละ ให้เขาให้ระเบิดมาครับแมปเราแล้วใช้คุ้มครับ ยิงต่อไป ยิงต่อไป เจ้าพวกลูกน้องหลาย ทำตัวมีประโยชน์นะครับ นี่ หน้าที่ของเราคือโชว์หล่ออย่างเดียวครับ เพราะเราเป็นตัวเอก เฮ้ย ใครเนี่ยช่วยด้วย เฮ้ย ผมกดปุ่มมั่วอีกแล้ว ยิงให้ตาย โอ้โห ตำรวจเกาะมาอีกแล้ว จบ เคลียร์ stage 2เคลียร์
We can't hold out here. Get into the next room.
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เห็นผีปีน หน้าต่างมาตัวนึงแล้วช่วยเปลี่ยนมุมมองเลย
Come on, people!
เร็ว ไหนวะ หายไปละ ปิดประตูเฮีย หลบหน่อยครับ หลบหน่อย อ้าว ไอ้อ้วนมาแล้ว
Damn it! Any more weight and the floor's gonna collapse!
ลองวะ เดี๋ยวก่อนอ้วนครับอยู่ที่ขาครับ
Coming extra large now?
ยิงให้ขามันแตกเป็นสีแดงครับ แล้วมันจะล้ม พอล้มมันก็เข้าไปโชว์เท่ เยี่ยมเฮลีน่าช่วย
Come on, you big tub of shit!
อีกรอบนึง กระสุนดันหมดซะ ได้ดิ
Gonna bring this whole place down on us!
เดี๋ยวข้างในงานงอกอยู่แหละ ข้างในงานงอกอยู่จ้ะ ไอ้อ้วนไปไหนจ้ะ อีกรอบโชว์ให้อีกรอบนึงนี่ แม่ไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้ยตำรวจมันขวางทางว่ะเออ ตายแล้วตายแล้ว
This way! Come on, move it! Move it!
C4 C4 ของดีที่ซ่อนอยู่ เสียงอะไรกันนะ ประตูมีผมไม่ออกครับผมออกกับคนเท่อีกแล้ว checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว อ้าวไอ้แก อย่าเพิ่งตก รีบโดนรีบช่วยดึงเร็วเข้า
Help him up. I'll cover you.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Hold on! I'm gonna pull you up. Forget about me.
กู ไม่รอหรอก
Look after yourself.
เออ โชว์เท่มากอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะกระจอกมากครับแค่รอเคาน์เตอร์อย่างเดียวถ้ากดถูกจังหวะนะครับ รถมาแล้วรถมาแล้ว ไอเมงขับรถมาช่วยแล้วครับ ตัวประกอบเช่นเคย
Close here, people! We have to get down to the street!
เปิดประตูเลยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
The emergency exit's open!
ไปรีบไปรีบไป เฮ้ยน่าเร็ว
Come on! Move in.
เร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว
Get us out of here!
อีอ้วนเนี่ยมันมีกี่ตัววะเนี่ย
They're blocking our way!
Ah, damn it!
เอาละไอ้แกกูเพิ่งช่วยมึงมากี้มึงจะตกรถอีกแล้วเหรอ
You coming with me, son? I swear you're sinking hell, boy!
ว่า ตายทั้งไอ้แกทั้งลูกเลย
Damn, he was so close to me.
โอเค
Go now!
ไป บี้อ้วนเลยดูหน่อยดิพลังรถเมย์ของเราจะสู้อ้วนได้ไหม บี้ไขมันมันซ่าแอะตาย โอเคครับก็จบ chapter แรกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อ chapter 2กัน ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไปแล้วครับแม่ง แต่ก็ยังได้เหรียญทองขอบคุณนะครับไปละ